เอาพี่น้อง อันนี้ก็วิถีชีวิต ประจำวันครับ สาวแรงมากคือกันเนาะ นี่มุดเข้าไปได้ป่าแล้วพี่น้องใส่เวท เอาลุ้น มีบ่ ทำลายมีบ่ อ๋อบ่เบิ่นว่า ห้วยเป็นหยังคือว่าบ่ เอาบ่ถือเบิ่นว่าถอยออกมาแล้วอันนี้โอ้ ฮ่าฮ่า เอา วิถีชีวิต หาปลาครับพี่น้องเบิ้งนี่ เอา พายไปอีกแล้วครับ ถึกบ่ล้างนั่น หาปลาโมเมนต์ง่ายๆเด้อพี่น้อง โหกสำไรก็มุดเข้าไป อ่าใส่บองนี้คิดว่ามันจะถือก็บ่ถืออ้าว ยามถือปลานี่กูเวทก็บ่ขี้ข้านได้ เออ ยามปลาบ่กินเวทนี่ว้ายมักเวทก็บ่บ่อยากเอาซ้ำเวทก็บ่อยากกูเอาพี่น้อง <coughs> มันเมื่อยเนาะ ยามปลาถือนี่ห้วย หกสัปดาห์ก็มุดเข้าไปเอา ยามมันบ่ถือนี่ห้วยบ่เก็บซ้ำเบ็ดก็ได้ปลาเลยเนาะ เอา พายเรือถอยหลังก็เป็นนี่ โอ้ เอา ควักหัวเข้าไปอีกแล้ว ที่อยู่หัวกับพายเข้าไปกูเวทนี่ ที่อยู่ข้างหลังก็ส่งไป เอา คันเวทจมแล้วบ่ จมแล้วบ่ โอ้ตัวใหญ่บ่ โอ้เวทเบอร์หยังหัน หลุดไปอีกบ่ เอ้ใส่บักเวทหน่อยโอ้ยสิบเจ็ดเบิดว่าอู้ มันก็ล่าแล้วเว้ยเวทหน่อยเนาะ น่ะ ถอยออกมาอีกมานี่ อ่ะ โอ้ อ่า เป็นยังไง เออ เอาพายไป พายต่อ ยามไปน้ำปวดปลาไปน้ำกูมังเวียดไปน้ำเอา ไปแล้ว อืม เอาไปไป เอาหัวเข้าไปอีก เอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วมาดูอีกหลังนี่หลังที่เก้าสิบเก้าบ่ โอ้ ใส่เบ็ดร้อยห้าสิบหลางนู่น อันนี้เก้าสิบเก้า คันที่เก้าสิบเก้ามีบ่ บ่มีอีกแล้วบานี่ ใส่ร้อยห้าสิบหลางได้ปลายักษ์โต ปลาสี่โต โอ้ ยังเหลืออีก หกสิบเอ็ดหลางเนาะ จับปลามันดิจับหัวมันดิล่ะ เออ ใส่เบ็ดหน่อยก็ยังมาถือพี่น้องเบอร์สิบเจ็ดเป็นว่า <laughs> ยังจะมาใส่เหยื่อปลาเข็ง เอา ยังเหลืออีกหกสิบเอ็ด อีกชั่วโมงหนึ่งแล้วแล้ว เอาพี่น้อง เอาขอบคุณครับ